พี่น้องคะมื้อนี้สิพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์อยู่ใกล้ๆบ้านเด้อจ้าเด้ออ่าพิพิธภัณฑ์หม้องนี้ก็เป็นอ่าสิ่งเก่าๆเนาะที่อยู่ประเทศออสเตรเลียนะคะสิ่งที่เกี่ยวกับเอ่อของเก่าแหล่งเก่าๆนะคะอ่าเนี่ยค่ะอันแรกก็คือบางอย่างก็บ่รู้เด้อค่ะว่ามันเป็นอิหยังอิหยังเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้ติดอ่า อ่าบอกไว้ตรงข้างๆเครื่องจักรนะคะอันนั้นเป็นตาชั่งแน่นอนล่ะค่ะ <laughs> นะแต่ว่าเครื่องเนี่ยบ่แน่ใจว่ามันคืออิหยังเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแหน่แล้วก็เข้ามาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อเรื่องที่เกี่ยวกับเอ่อบนหลังม้านะคะก็จะมีอานม้ามีเกี่ยวกับเกือกม้าอ่าแส้ม้าเกี่ยวกับม้าทั้งหมดนะคะแล้วก็เข็มขอกเข็มขัดของคุณผู้ชายเนาะพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อหลังจากนั้นนะคะถัดมาก็จะเป็นเนี่ยแหละค่ะเห็นบ่ถัดมาก็จะเป็นอ่าจักรเก่าๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เครื่องอ่าทำรองเท้าทำกุญแจเจ้าเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่พุ่นรองเท้าส้นสูงของผู้หญิงของอันนั้นอันนี้ของผู้ชายเฮ็ดได้เบิดหม้องนี้เครื่องเก่าๆเนาะพี่น้องโอ้เป็นการดีดีเด้มื้อนี้อ่าที่ได้พาหมู่เจ้ามาชมจั่งซี้นะเพราะว่าพวกฉันทั้งคู่อะมักของเก่าเนาะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะเนี่ยค่ะเป็นเครื่องจักรเก่าๆนะคะสำหรับอ่าโซ่ตรวนอันนี้น่าจะเป็นเบิ่งบ่ออกอีหลีพี่น้องแล้วก็ขวดขวดเก่าๆเนาะขวดเบียร์ขวดเหล้าขวดน้ำอัดลมน้ำอ่าจูซน้ำผลไม้นะคะเก่าๆขวดยาจั่งซั้นจั่งซี้เขาเจ้ามาไว้ในอ่ากรงหมดเลยนะคะแล้วก็พี่น้องคะกะพามาชมนะคะรถม้าเนาะเก่าขนาดเลยเด้นี่ของเมืองโกโคสนะคะเนี่ยค่ะรถตั้งแต่สมัยอ่าหนึ่งแปดหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบพู้นล่ะนะคะหมู่เจ้าก็เห็นเนาะแล้วเบิ่งแหน่รถม้าเก่าขนาดเลยข้างในเคยเห็นเคยเบิ่งหนังอ่าเก่าๆบ่จ้ะหนังไอ้ของประเทศอังกฤษเนาะก็จะมีประมาณจั่งซี้เนาะนะคะนั่งหลังม้าก็จะมีอ่ากุสมบัติเนาะหีบใส่เสื้อผ้าอาภรณ์เอาใส่ข้างหลังแล้วก็ข้างบนหลังม้านะคะแล้วก็เนี่ยค่ะมีบริวารแล้วก็อันนี้เป็นรถเข็นนะคะโบราณเอ้ยได้เห็นแบบนี้ก็ดีใจคักขนาดเลยเด้อจ้ะมักขนาดเลยของจั่งซี้นะได้เห็นแบบนี้ได้แต่ว่าไปฟ้าวจักหน่อยเด้ก็สิได้ไปอีกอยู่จ้ะเพราะว่าแฟนเพิ่นนัดเจ้าหน้าที่ไว้เนี่ยค่ะเขาชื่อว่า Dream World Gold Coast Australia นะคะทุกคนถ้าจำพศผิดก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะเพราะว่ามันฟ้าวแล้วก็จะมีโรงซักผ้าเด้พี่น้องอันนี้ล่ะค่ะเป็นห้องซักผ้าสมัยโบราณเนาะว่าเขาซักผ้าด้วยวิธีจั่งใดเบิ่งแหน่ ก็จะมีตะกร้าผ้า มีผ้าอ้อม มีเอ่อเนี่ยค่ะ ตะกร้าหวายเนาะ โอ้นายแบบ แล้วก็ เนี่ยค่ะผ้าสาธิตอ่าเขาจะมีนิทเอ่อเขาเรียกว่าเด็กนักศึกษามาชมนำเด้ washing shed เนี่ยเขาเฮ็ดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เป็นอ่าสมัยก่อนก็สิใช้เอ่อผงซักฟอกยี่ห้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ Pears Soap พะนะวะเนี่ยค่ะ เป็นเพกก็คือเอ่อไม้หนีบเนาะเพกเนี่ยค่ะ ปั้นอิวเอาเนาะสภาแล้วก็จะมีสมัยอ่าที่แบบว่าขูดๆเอาเบิ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอันนึง อันนี้ก็หมุนๆเอาเสื้อผ้าซักแบบสกปรกหลาย แล้วก็เตารีดเบิ่งพี่น้องเตารีดมาเบิ่งเตารีด ก็จะเป็นจั่งซี้เนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ ไฮไลท์สำคัญแล้วเบิ่งแหน่ที่ที่เคยเห็นในหนังบ่ <laughs> แล้วก็ถังใหญ่ๆนี่บ่แน่ใจเนาะว่าเป็นถังย้อมหรือถังหยังพี่น้อง เพราะว่าเวียก่อนเพิ่นไปกินข้าว